I took my time, I never touched. When we danced, you teased me all night. Sugar rush.
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ผมโอ๊ตนะครับ
ส้มค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แม่ดีตาผ้าคราม บ้านนาดี ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ
ครับพี่ส้มรู้ไหมครับว่าทำไมผ้าย้อมครามของแม่คีตาเนี่ยถึงมีความโดดเด่นเอกลักษณ์ความงามนะครับแล้วก็สร้างคุณค่าทางจิตใจเนี่ยให้กับคนที่สวมใส่ได้มากขนาดนี้ครับ
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าผ้าครามของที่นี่เป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวของจังหวัดสกลนคร หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็น กลยุทธ์กรรมวิธีในการทำอาจจะมีความสำคัญก็เป็นได้ค่ะ
แต่ผมว่านะครับคนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่ข้างในเดี๋ยวเราสองคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับตามเราสองคนเข้ามาข้างในกันดีกว่านะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่วิลาวัน หรือป้าจุกอะไร
ครับเป็นอะไรใน
เป็นที่ปรึกษากลุ่ม
ที่ปรึกษากลุ่มแล้วหัวหน้ากลุ่มนี้เป็นใครครับ
หัวหน้ากลุ่มคือน้องสาวคุณประไพพันธ์
อ๋อครับ
เป็นประธานกลุ่ม
คือผมได้ยินมาว่าผ้าย้อมครามของที่เนี่ยจะมีความโดดเด่นเอกลักษณ์ความงามแล้วก็เหมือนสร้างคุณค่าทางจิตใจให้กับคนที่สวมใส่เนี่ยอยากทราบว่าประวัติความเป็นมาดั้งเดิมของคีตาเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
แบบก่อตั้งอะไรมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะมีแรงบันดาลใจคือน้องสาวนี่เนาะเพื่อนอันไม่ชอบอันฆ่าสัตว์คือถ้าจะทำผ้าไหมต้องมันเป็นสัตว์เนาะก็เลยอยากทำอันสิ่งที่เกิดจากพืช ก็เลยปรึกษากับคุณยายค่ะปรึกษากับคุณยายว่าอันมีคนยังอันย้อมผ้าคามอยู่บ่คือเห็นตั้งแต่เด็กๆสมัยเรียนประถม
ครับ
ก็เลยอยากรื้อฟื้นขึ้นมา คุณยายก็บอกว่าสงสัยเขาล้มหายตายจากหรืออาจจะยังมีอยู่เดี๋ยวจะพาไปถาม ก็เลยไปสอบถามในบ้านนาดีนี่หมู่บ้านใกล้ๆของเราเนี่ยเหลืออยู่2 คน คือยายพิงกับยายชู
ครับ
ยังทำอยู่เพราะว่าสังเกตจากมือด้วยที่รู้ๆมาด้วยนะมือดำเขาจะไม่ใส่ถุงมือสมัยก่อนเขาใช้มือเลย ทีนี้ก็ ไปสืบถามจากเขาแล้วเขาก็บอกให้เนาะบอกความรู้ให้เราก็หาเมล็ดคามนี่มาปลูกทดลองอยู่ประมาณ1 ปี แล้วก็ย้อม ทำออกจำหน่ายที่มหาลัยเกษตร
ครับ
บางเขนก่อนครั้งแรก ก็ใส่นะที่แรกก็ใส่ให้ อันคนใกล้ตัวในครอบครัวนี่ใส่ลูกหลานใส่ไปโรงเรียนใส่ไปโน่นไปนี่เขาเห็นเขาก็ถามแต่เขาจะไม่กล้าซื้อเพราะว่าเขากลัวสีตก
ครับ
เพราะคนยังไม่รู้เนาะ
ทีนี้ เขายังไม่รู้
แล้วทีนี้ที่นี่นะครับผลิตเป็นแบบเหมือนสินค้าแต่ว่าแปรรูปเช่นผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าหรือเป็นแบบผ้ากระจกผ้านุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ทุกอย่างรองเท้าก็เราก็ทำกระเป๋า แล้วก็
กระเป๋า
ผ้าถุง
ผ้าถุง
กระโปรง เสื้อเชิ้ตเสื้อแบบลำลองหรือใส่ไปทำงานนี่ก็ได้แบบสากล
ครับ
แขนสั้นแขนยาว มีหมดเลย
You say it's your birthday. It's my birthday too.
ต่อไปเราไปดูการย้อมครามกันครับ การเตรียมครามก่อนนำไปแช่ นำครามสดมามัดรวมกัน โดยการมัดให้ใช้กิ่งของก้านครามนะครับ เป็นตัวมัด มัดคล้ายๆตะไคร้ก่อนนำไปต้มนะครับ จากนั้นแช่ครามที่มัดไว้ 10 ชั่วโมง หลังครบ 10 ชั่วโมงให้กลับครามแล้วแช่ต่ออีก 8 ชั่วโมงครับ เมื่อครบ 10 ชั่วโมง ให้ทำการแยกครามโดยการใช้มือ และเก็บเศษครามที่ลอยอยู่บนน้ำออกให้หมด แล้วน้ำครามที่ได้จะเป็นสีเขียวปนฟ้าแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เติมปูนขาวพร้อมกับกวนน้ำครามไปด้วยครับ ลักษณะของน้ำครามจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวที่มีฟองสีน้ำเงิน จากนั้นกวนครามเพื่อให้น้ำครามทำปฏิกิริยากับอากาศ วิธีการย้อมครามคือการนำเส้นใยมาย้อมกับน้ำคราม ทำการโจกครามเพื่อดูลักษณะของน้ำครามที่เตรียมไว้ครับ จากนั้นนำเส้นใยที่ผ่านการทำความสะอาดมาเตรียมไว้โดยการจับเป็นวง ทำการย้อมเส้นใยในน้ำครามโดยการหมุนไปรอบๆครับ เมื่อย้อมครามเสร็จแล้วให้กระตุกเส้นใยให้สัมผัสกับอากาศ เพื่อเส้นใยนั้นจะได้เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีน้ำเงิน ต่อไปก็นำไปล้างและตากให้แห้งเป็นอันเสร็จครับ
นี่ผ้าจับดูเนื้อมันจะนิ่มนะ นี่ผ้ามัดหมี่ก็ได้
อ๋อ
ป้ายตุ๋ย
เม็ดเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้เขาติดราคาอยู่เม็ดละเท่าไหร่นะบ่แพงเหรอ
เม็ดละ1,200 เออกะแพงอยู่เออกะแพงอยู่ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติอื่นเลย เพียงแค่เรามีความตั้งใจและไม่หยุดคิดที่จะทำนะครับ ผมว่าเราก็สามารถจะผลิตสินค้าออกไปแข่งขันกับทั่วโลกอย่างไม่อายใครครับ
ต้องขอขอบคุณฑีตาผ้าครามและแม่จุกมากๆครับ ที่ให้ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับผ้าย้อมคราม ไว้มีโอกาสหน้าแล้วพบกันใหม่นะครับ